ขอให้เป็นคุณ ขอให้เป็นคุณ
เอาเลยผมหยิบหยิบเลยนะครับ
หยิบเลยฮะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไม่ใช่
ดอน
นี่ครับ
ทุกคนขอ reaction ดังๆกว่านี้นะคะ ออกจะเลิศนะคะมุกเมื่อกี้ เออ หมายเลขแรกประกาศเลยครับ
เป็นรายชื่อครับ
ได้ครับ
ณัฐนันท์อัก อักษรพร
เออ
ณัฐนันท์อักษรพรครับ
มีอยู่หน้างานไหมคะ ยกมือเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เออ เชิญลุกมาด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ next one กับ
ผมอ่านถูกใช่ไหมครับ
ถูกครับเฮียถูกครับ เออ คนต่อไปเทโออ่านได้เลยนะ อุ้ยเทโอ อันนี้น่าจะต้องเบิกตัวช่วยนิดนึง เทโอเบิกตัวช่วยนะครับ ภาษาไทยไม่แข็งนะครับ ตอนนี้ภาษาจีนจะเก่งกว่าแล้ว
จิราพร มโนวงศ์
อ่าดีใจด้วยนะคะ来下一位胡叶涛抽了吗？大家一起抽吧。有ทีมงานให้น้องๆจับรอได้เลยค่ะ จับรอได้เลยจะได้ประกาศชื่อ โอเค
วลัยลักษณ์
วัดไหนคะ
ประเสริฐสุข
โอ้ พูดชัดมากอ่ะ ดีใจด้วยนะคะ คุณวลัยลักษณ์ด้านข้างค่ะ คนต่อไป next one 有了吗อุ๊ย ขอตัวช่วยให้น้องเชิญด้วยครับ
น้องไทโอโชว์ไปโชว์โชว์โชว์
จะดีเหรอไทโอ泰语是虽然是泰国人
ชื่อชื่อ
โอเค
ชื่อสำคัญครับ
啊，他不敢念，怕念错。啊，ขอบคุณเฮียดอน
อภิชยะ
อภิชยาค่ะ มีไหมคะหน้างานยกมือหน่อยครับ เย้ ดีใจด้วยนะคะ
อภิชยาวงศ์
เออ อุ๊ย ถ้าเป็นผมผมเขินนะครับนี่เรียกชื่อจริงด้วย
ตอนตอน
喊泰国人的全名，有一点可爱。好，下一位，คนต่อไป น้องหมี
ว้าว
Fighting สู้ๆค่ะ
เพลัก
อ่ะ
แพ็กลักลักแพ็กลัก
ยังไงนะคะ ให้ช่วยไหมคะ
แพ็กลักชายามง
มีไหมคะเพชรรักชัยมงคล
有吗？
อ่าดีใจด้วยค่
哎有อ๋อ
มีไหมครับ
ะ คนไทยใช่ไหมคะ
อ๋อ
เชิญเลยค่ะ
เป็นคน ไทยอ๋อ
next one next one
เป็นคนไทยแน่นอน
next one
อื้อหือ
เออ คลาสเรียนภาษาไทย by ครูดอนนะคะ谢谢ดอน老师
พี่ณัฐกานต์
พี่ณัฐการ น้องโอมาเรียกค่ะ
พี่ณัฐกานต์ ดอกบัว
พี่ณัฐการดอกบัวอ้ายดีใจด้วยนะคะ เก็บอาการนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ现在我们已经抽了六位是不是？好，那所有 next time 成员เดี๋ยวเรา move ไปด้านขวามือนะคะ我们往那边走เดี๋ยวจะแต่ช่วยน้องๆ move มาด้านนี้นะคะ แล้วเชิญพี่ๆ lucky fan ขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ เดินสวยๆนะคะ 走上来的时候跟着走来แฟนๆพร้อมไหมคะ อิจฉาไหมคะข้างบนอิจฉาไหมคะ羡慕吗ไม่อิจ